พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
เรามาดูคำพังเพยและสุภาษิตกันนะครับ สำนวนเป็นถ้อยคำที่คมคาย งดงาม กระทัดรัด เป็นการรวมเนื้อความที่ยาวให้สั้นลง โดยใช้ถ้อยคำสั้นๆ ความหมายไม่ตรงตามถ้อยคำ แต่มีความหมายลึกซึ้งกินใจในเชิงเปรียบเทียบ ไม่มีหลักฐานที่แสดงว่า สำนวนเป็นคำกล่าวของผู้ใด และมีขึ้นตั้งแต่สมัยใด คำพังเพยและสุภาษิตจัดเป็นสำนวนประเภทหนึ่ง คำพังเพยคือสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูดถึง แฝงด้วยข้อคิดเตือนใจในการดำเนินชีวิตและการอยู่ร่วมกันในสังคม ส่วนใหญ่จะมีคำคล้องจองเพื่อให้จำได้ง่ายและไพเราะ ได้แก่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ขายผ้าเอาหน้ารอด เป็นต้นนะครับ สุภาษิตคือสำนวนที่เป็นคติเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำ สอนใจให้ประพฤติสิ่งที่ดีงามถูกต้อง ได้แก่ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น รู้ไว้ใช่ว่า ใส่บ่าแบกหาม ธรรมะย่อมชนะอธรรม เป็นต้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างคำพังเพยกันบ้างนะครับ กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน นะครับ มาดูตัวอย่างสุภาษิตกันบ้างนะครับ ชนะตนเองนั่นแหละเป็นดี น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก เป็นผู้น้อย ค่อยก้มประนมกร หนักไปก่อนแล้วสบายเมื่อปลายมือ นะครับ